สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Singha Channel วันนี้จะพาคุณไปดู 8 สุดยอดรถกระบะอเมริกันพันโหด ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่คนไทยอาจไม่ค่อยได้เห็นที่ผลิตขายจริง ไม่ใช่รถโชว์ EP.2 GMC Sierra 3500 HD GMC Sierra 3500 HD ดีไซน์ที่เต็มไปด้วยความหรูหรา และเพิ่มความสามารถในการลากจูง และการบรรทุกน้ำหนักที่ดีมากยิ่งขึ้น ลูกพี่ลูกน้องของบริษัทอย่าง Silverado 3500 HD แต่ GMC นั้นจะหรูหรามากกว่า เครื่องยนต์เทอร์โบดีเซล 6.6 ลิตร ให้กำลัง 403 แรงม้า บรรทุกได้สูงสุด 4.7 ตัน ลากจูงได้มากถึง 16 ตัน ข้อเสีย คู่แข่งบางค่าย อาจดูหรูหรามากกว่า ออปชั่นดี แต่ต้องจ่ายตังค์เพิ่ม ขนาดใหญ่ไปหน่อย ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด คือรุ่น Denali Crew Cab Long Bed ขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคาเริ่มต้นที่ 69,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 2.2 ล้านบาท ไม่รวมภาษี International CV 5154 x 4 Navistar International แบรนด์สัญชาติอเมริกัน กับรุ่น CV 515 เป็นรถกระบะ 4x4 ที่ให้สมรรถนะในการขับขี่ทางออฟโรด การดีไซน์หน้าตานั้นไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่ ไม่เน้นความหรูหรา เน้นใช้งานมากกว่าจริงๆ ใช้แพลตฟอร์มร่วมกับ Silverado แต่มีขนาดใหญ่กว่ามาก จะลากรถบ้าน ลากเรือ หรือจะบรรทุกของหนักๆก็พร้อมลุย ลากจูงได้มากกว่า 10 ตัน เครื่องยนต์เทอร์โบดีเซล V8 6.6 ลิตร ให้กำลัง 350 แรงม้า ราคาเริ่มต้นที่ 63,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 2 ล้านบาท ไม่รวมภาษี Chevrolet Silverado 5500 HD ค่ายรถยนต์ที่ไม่มีขายในเมืองไทยอีกต่อไปแล้ว แต่ในต่างประเทศนั้นยังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง ดีไซน์โลโก้และกระจังหน้าใหม่ เพื่อการไหลเวียนอากาศที่ดีมากยิ่งขึ้น ดีไซน์ใหม่ ขุมพลังก็ใหม่ เครื่องยนต์ดีเซลดูราแม็กขนาด 6.6 ลิตร ให้กำลัง 350 แรงม้า พร้อมแรงบิดมหาศาลกว่า 1,000 นิวตันเมตร มีให้เลือกทั้งขับเคลื่อน 4 ล้อ และขับเคลื่อน 2 ล้อ ลูกค้าสามารถเลือกการต่อประกอบหรือขยายเชสซีได้ ตามความต้องการในการใช้งานของแต่ละธุรกิจ ลูกค้าคือกลุ่มธุรกิจการขนย้าย และการบรรทุกหนักต่างๆ ราคาเริ่มต้นที่ 50,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 1.6 ล้านบาท ไม่รวมภาษี International CXT
I see her rolling up, Uber black.
และนี่คือรถกระบะที่ใหญ่ที่สุดในโลก ส่วนซีรีส์ที่ใหญ่กว่านี้จะขอนับว่าเป็นรถบรรทุกละกัน ยาว 6 เมตร สูง 2.7 เมตร น้ำหนักกว่า 6 ตัน เครื่องยนต์เทอร์โบดีเซล DT 570 ขนาด 9.3 ลิตร ให้กำลัง 310 แรงม้า แรงบิดมหาศาล มากกว่า 1,000 นิวตันเมตร สามารถบรรทุกได้มากกว่า 6 ตัน ลากจูงได้มากกว่า 20 ตัน ถังน้ำมัน 276 ลิตร ข้อเสียคือ กินน้ำมันมากถึง 3.4 กิโลเมตรต่อลิตร โอ้โห แต่ด้วยพิษเศรษฐกิจของอเมริกา และกระแสการลดภาวะโลกร้อน รถปิกอัพที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่สุดแห่งการบริโภคน้ำมัน และการปล่อยมลภาวะ จึงได้รับความนิยมลดลง ส่งผลต่อยอดขาย และสุดท้าย จึงยุติการผลิตลง ปัจจุบันจึงกลายเป็นของหายาก ราคา 129,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 4.1 ล้านบาท ไม่รวมภาษีนำเข้าในไทย ในช่วงนานาสาระ ระบบพวงมาลัย power ทั้งแบบไฮดรอลิกและแบบไฟฟ้า มันคืออะไร มีหลักการทำงานแตกต่างกันอย่างไร มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไหม ถ้าอยากทราบแล้ว ติดตามรับชมต่อเลยครับ 1. ระบบพวงมาลัย power แบบไฮดรอลิก Hydraulic Power Steering ทำงานโดยใช้ปั๊มไฮดรอลิก สร้างแรงดันน้ำมัน power เพื่อส่งกำลังไปยังกระปุกพวงมาลัย หรือแร็คพวงมาลัย โดยใช้แรงจากเครื่องยนต์ หมุนสายพานมายังปั๊มไฮดรอลิก เพื่อให้พวงมาลัยช่วยผ่อนแรง ในขณะที่หักเลี้ยว ข้อดีคือให้ความแม่นยำสูง เข้าโค้งได้มั่นใจ ข้อเสียคือด้วยการที่ใช้น้ำมัน power ในการถ่ายทอดพลังงาน จึงอาจเกิดการรั่วซึมที่เกิดจากการซีล หรือท่อยางชำรุดในอนาคตได้ ข้อควรระวังในการใช้งาน ไม่ควรหมุนพวงมาลัยจนสุดแล้วค้างไว้นาน เพราะน้ำมัน power จะมีความร้อนสูง และเกิดแรงดันสูงได้ เป็นเหตุให้พวงมาลัยเสียหายได้ 2. ระบบพวงมาลัย power แบบไฟฟ้า Electronic Power Steering หรือ EPS ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า เป็นตัวสร้างกำลังในการช่วยผ่อนแรง เมื่อมีการหมุนพวงมาลัย จะมีเซ็นเซอร์คอยตรวจจับการทำงาน และส่งค่าที่ได้ไปยังกล่องควบคุม เพื่อสั่งการให้มอเตอร์ทำงาน ช่วยผ่อนแรงในการหักเลี้ยวรถ ข้อดีคือ เมื่อใช้ความเร็วต่ำพวงมาลัยจะเบามาก เมื่อใช้ความเร็วสูงพวงมาลัยจะหนักขึ้น เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้น และยังไม่ต้องห่วงเรื่องปัญหาน้ำมัน power รั่วซึม ข้อเสียคือ ให้ความแม่นยำน้อยกว่าระบบไฮดรอลิก เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวในวันนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ถึง 6,000 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เรียนภาษาอังกฤษด้วยนะพี่คุยกับฝรั่ง Do you have girlfriend? Do you have girlfriend?
Do I have girlfriend? No, I don't.
Yeah! Thank you.
เดี๋ยวได้อีกรอบนึงนะ เดี๋ยวได้อีกรอบนึงนะ แล้วมันจะเกิดอยู่ที่ไอ้ห้าเนี่ยนะ เดี๋ยว เอาเอา